เพื่อน มึงจะรอช้าอยู่ไงขึ้นมาป่ะ โอ้โห โอ้ยเอาละครับสวัสดีวัยรุ่น PB ทั้งหลายนะครับผมและคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเล่น sniper XM 2010ที่ถูกปรับ damage แล้วนะครับที่เซิร์ฟเวอร์อินโดนีเซียนะครับผมแต่ว่าเซิร์ฟไทยก็รอกันต่อไปนะจ๊ะนะครับผมจะพาคุณดูมาดูก่อนเลยกับเรื่องของ damage เจ้า XM 2010เนี่ยนะครับ damage เนี่ยมาถูกปรับจากเดิมเนี่ยอยู่ที่ 82 นะครับตอนเนี้ยขึ้นมา 163 นะครับผม แต่ทีเนี้ยผมก็ต้องบอกกับคนดูไว้ก่อนเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ถูกปรับแค่ snipe ตัวนี้อย่างเดียวนะมันปรับตัวอื่นด้วยนะครับมันปรับปืนอื่นด้วยเดี๋ยวถ้าผมไม่ลืมเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นข้อมูลให้ดูแล้วกันนะครับผมก็คือที่แน่ๆมี sniper Dragon Sniper ด้วยนะครับผมที่มันเป็น L อะครับปืนตัวอื่นก็ปรับเหมือนกันนะครับของอินโดเนี่ยนะครับเขาจะมีแบบตัว point กับตัว cash ในการซื้อนะครับไอตัว point เนี่ยมันใช้ฉายาในการซื้อนะเมื่อวันก่อนผมเข้าตัว ยศ3บ้างอะเนาะมันไม่มีฉายามันต้องใช้ฉายาในการซื้อแต่ว่านะไอตัวที่ใช้ cash ในการซื้อเนี่ยไม่ต้องใช้นะครับไม่ต้องใช้ฉายาในการซื้อก็คือแค่เติมก็ซื้อได้เลยนะครับแต่ทีเนี้ยนะครับ ของเซิร์ฟไทยก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะใช้ cash ในการซื้อนะครับก็เซิร์ฟอินโด ขั้นต่ำเนี่ยเขาจะอยู่ที่ 3 วันนะครับผมใช้ 1,490 cash นะครับผมจัดไปนะครับอันนี้ผมเติมมาแล้วนะครับซึ่งบอกตรงๆเลยว่าเติมแพงเอาเรื่องเลยนะครับพูดตรงๆเติมแพงเอาเรื่องเลยนะครับผม ก็นะครับพอผมเติมปุ๊บนี่สิ่งที่ผมได้ผมก็ได้ ไอ emotion หัวกะโหลกแล้วก็ item เข้าเซิร์ฟ VIP แล้วก็ name card top up นะครับแล้วก็ได้ไอ น่าจะเป็นสเปรย์ chicken นะครับสเปรย์ไก่นะครับอย่างละ30วันแล้วก็ได้ที่ห้อยปืนนี่ผมไม่ดูเลยอันเนี้ยมันเอาไว้เข้าเซิร์ฟ VIP แต่ว่าเซิร์ฟ VIP อันเนี้ยผมก็ยังไม่เข้าใจว่ามันเข้าไปแล้วมันมีความพิเศษมีความแตกต่างอะไรจากเซิร์ฟเวอร์ ปกตินะครับนี่ได้ name card เปิดเลยแล้วกันนะครับเปิดเลยเปิดเลยเก็บไว้ก็ไม่ได้เล่นนะครับสเปรย์ไก่เนี่ยผมชอบมากเลยเอาจริงๆอยากได้ในเซิร์ฟไทยมากอ่ะ <laughs> จริงอยากได้ในเซิร์ฟไทยมากผมชอบนะครับแล้วก็นี่ที่ห้อยปืนเวลายิงก็จะเห็นเลือดศัตรูนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเพิ่ม damage ให้กับเจ้าตัว XM 2010เลยละกันนะครับเพราะว่า ไอ้ damage ของมันเนี่ยอยู่ที่163เนาะก็เท่ากับ K98 KCR แต่ว่าเราจะไม่ได้แบบใช้งานจริงนะครับเราจะไม่ได้แบบใช้งานจริง ผมใส่หน้ากากตัวนี้ครับเพิ่ม damage เพิ่มพลังป้องกันนะครับเห็นไหม damage ขึ้นมาบวก8กันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็หัวกระสุนนะครับผมจะเล่นเป็นหัวกระสุน Full Metal Jacket นะครับ Full Metal Jacket นะครับ บวก damage เพิ่มขึ้นมาอีกนะบวกขึ้นมาเห็นไหมเป็น187โอ้โห damage ได้ใกล้ Barrett มากๆแล้วนะครับแต่ว่านะผมก็จะเล่นเท่านี้ก่อนละกันนะครับเล่นเท่านี้ก่อนละกันเพราะว่า item เนี่ยเดี๋ยวเก็บไว้ยัดตอนเล่น ไอเทมแบบชุดเต็มเล่นลูกซองนะครับยิงกับเซิร์ฟอินโดยิงกับคนอินโดนะครับผม เดี๋ยวไปหาห้องยิงขำๆกันเลยดีกว่าครับไปครับแต่ก่อนที่จะเข้าไปเล่นเนี่ยเดี๋ยวขอเช็คก่อนว่าฝั่งตรงข้ามมีใครเล่นปืน XM 2010ไหมนะครับจากที่ดูเนี่ยก็ไม่มีนะจากที่ดูก็ยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีงั้นเราก็เข้าไปลุยกันได้เลยนะครับผมมา อันนี้เนี่ยผมสับ QQ สับ31นะอะไรอย่างงี้แบบ31 3Q อะไรอย่างงี้นะครับ ไม่ได้ถ่ายกล้องเปิดมือก็ต้องขออภัยไม่ได้มีสับไวนะครับเพราะว่าผมเล่น snipe มันคงไม่ค่อยจะต้องเขาเรียก ผมไม่ค่อยได้สับหรอกผมไม่ค่อยได้สับหรอกเพราะว่ามันก็ ผมก็ยิงธรรมดานะครับไม่ได้เวอร์อะไร โอ้ ขาเข้า8อย่างแม่นเลย ปืนตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีการปรับอย่างอื่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก damage พวกความแม่นยำอะไรเงี้ยนะครับไม่เอ้ย ยิงนะครับขอยิงนะครับ นิ่ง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  นิ่งนิ่งนิ่ง นิ่งนิ่ง headshot อยู่นะวะ อุ้ยหนึ่งนัดลวกอุ้ยโอ้โห ยิงมันขึ้นเยอะนะครับกระสุนความแม่นยำทุกอย่างมันเหมือนเดิมแหละแต่แค่มันเพิ่ม damage แค่นั้นเอง ยิงมันเลยว่ะจริง <laughs> ยิงมันเลยว่ะ แต่ของไทยเราเนี่ยถ้ามีการโอ้โห ของไทยเราเนี่ยผมอยากจะบอกว่า คนละตัวใช่ไหม เดี๋ยวดิ โอเคคนละตัว ของไทยเราเนี่ยถ้ามีการแบบว่าปรับตัวที่มีอยู่แล้วอ่ะที่แบบว่าใช้ point ในการซื้ออ่ะปรับ damage มาเป็น163นี่ แบบสำหรับคนที่มีอยู่แล้วนะของไทยเราตอนนี้เอาออกจากคลังไปแล้ว ถ้ามีการปรับขึ้นมานะผมบอกเลยว่าคือมันเป็นอะไรที่ดีมากจริงๆจริงๆ <laughs> แต่ว่าพวกเรื่องความแม่นยำพวกแบบการสับอะไรเงี้ยผมว่ามันยังพอที่จะยังไม่สามารถที่จะงัดกับคา98ได้ไหม นี่ต้องถามคนดูแล้วจริงเดี๋ยวเราอ่านเมนต์คนดูดีกว่านะครับเพราะคา98นี่คือยิงแบบปุ้งปังปุ้งปังแบบแทบจะตีลังกายิงอยู่แล้วอ่ะแต่นี่มันยังพอแบบ เฮ้ยต้องแบบต้องเล็งยิงหน่อยนะอะไรเงี้ย แต่รวมๆมันก็ยิงดีอยู่แล้วนะครับไซตัวนี้ เพราะว่าสมัยก่อนนี่โหผมเห็นคนเล่นกันไม่น้อยเลยนะฮะสมัยกาลีน่าเนาะ เฮ้ยชอบเลยว่ะจริงๆเนี่ยหนึ่งนัดล่วงอ่ะ มันต้องเล่นอะไรอีกวะสไนตัวเนี้ย <laughs> เล็งหนูหยอเล็งหนูหยอ โดดมาซิตรงเนี้ยโดดมาซิ ไม่มี เฮ้ยเตรียม ไม่โผล่ เฮ้ย ยิงไม่โดนโอ้ย ยิงไม่โดนยิงไม่โดน ไปหนึ่งนัด โอ้หนึ่งนัดยิงชัวร์มากจริง เฮ้ยสวนหมด อีกทีดิ แก๊สเพื่อนเหรอเนี่ย โอ้นึกว่าแก๊สฝั่งตรงข้าม เอ้าไปกดโดน spacebar โอเคอย่างที่คุณดูเห็นนะครับก็เรื่องของ damage นี่เรียกได้ว่า ปรับมาใหม่นี่คือแบบเล่นสนุกขึ้นเยอะนะครับในยุคนี้นะครับสนุกขึ้นเยอะเลยจริงๆนะคุณดูผมลองเล่นแล้ว ด่าว่าระเบิดจริงๆรอไป2แมตช์ดูดิค่า2ตาย3แม่ มันก็ทำให้ผมเล่นแล้วรู้สึกนึกถึง M200 เลยผมอยากให้ปรับ M200 เลยตอนนี้จริงๆ อยากให้ปรับ damage M200 เลย ถ้าปรับ M200 นี่คือแบบ อยากเห็น M200 กลับมาพังอาจนะครับ หรือเป็น M200 TSR ก็ได้ที่เป็นเวอร์ชั่นที่แบบ อะไรก็ได้ที่มันดีกว่าเดิมอ่ะ จริงๆ โอ้โห ก็แม่นเกินสุดหรอ สะดุ้งเลยมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่แล้วไม่แล้วไม่ตัวนึง
Double kill.
นี่แหละ เราเห็นเงา
Triple kill.
ยิงขนาดนี้ เศร้าเลยกู พี่ยิงกันโคตรโหดเลยเฮ้ยระเบิดสุดมีไหมโอเค ห้องนี้ปิดรีเพย์ด้วยนะ
Double kill. Triple kill.
อะไรวะ
Chain killer.
โอเค ค่อยเป็นค่อยไปครับ เมื่อกี้เกือบโดนเขาแปะตรงข้ามยิงเข้าให้แล้ว ทันปะคิดว่าทันปะ ไม่ทันผมตายไม่ทันผมตาย เฮ้ย มือไวไปหน่อย โอ้โห นี่เลยโดน XM7 นะครับ XM7 โอ้โห ทางแก๊สเลยเหรอพี่ ไม่ทันละ
Bomb has been planted.
เฮ้ยโอ้โห ไม่ทันแล้วกู
Double
<laughs> กระสุนหมดนะ กระสุนมันหมดแล้วอ่ะ <laughs> กระสุนมันหมดแล้วอ่ะ เฮ้ย กูยังชอบเลยว่ะ อนาคตต้องมีตัวย้อมสีแน่เลย จริงทำไมผมคิดแบบ มันต้องมีแน่ๆเลย จริงๆ โอ้ เฮ้ย สวยพี่สวยพี่ทำดีพี่ เพื่อน มึงจะรอช้าอยู่ใหญ่เพื่อน กูจะตายอยู่แล้วเมื่อกี้จิ๋ป่อย อีกคนเดียวครับ สวย โอ้ย รอเข้าเซิร์ฟไทยจริงๆ เอาเพื่อนอยู่ข้างล่าง โอ้โหเห็นเหรอ หนูไม่เห็น เฮ้ย ตานี้แพ้แล้วดิ no เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยครับผม
Red team win.
เรียบร้อยครับก็โดนเหลาไปนะครับแหมนี่เดี๋ยวมารออร่อยในห้องปืนกลดีกว่านี่เดธแมทจริงผมบอกเลยว่า อาจจะได้ยิง หลายคนหน่อย ต้องโชว์ต้องโชว์ข้างล่างเรามาแล้วข้างล่างเรามาแล้ว โอเค
Double kill.
ยิงตัวเลือดร้อยผมรู้สึกเฉยๆแต่ถ้ายิงตัว102เนี่ยตัวเต็มอะไรเงี้ยโอเคเลย อนาคตก็คงจะเห็นการ ปรับปืนต่างๆนานาของเกม PB นะครับแต่อยากให้ปรับ M200 จริงๆอยากเห็น M200 กลับมาพังอาจอีกครั้ง อยากเห็นแบบคนเล่นเต็มห้องเลย <laughs> คงเป็น อาจจะเป็นไปไม่ได้ก็ได้นะครับก็ได้นะอาจจะเป็นไปไม่ได้ก็ได้เพราะว่าแบบเดี๋ยวนี้ snipe มันก็มีแบบ damage สูงๆหลายกระบอกแล้วนะครับ เรียกว่าเป็น มีตัวเลือกในการเล่นมากมายนะครับ หนึ่งนัดชิวๆ แต่ผมไม่กล้าโผล่ไปเลยคนอินโดยิงกัน โคตรเห่อเลยเพ่ โอ้โห ขึ้นมาป่ะ โอ้โห โอ้ย ไม่มีท่าทีจะโผล่นะครับ อยากดันว่ะพี่ รออะไรล่ะครับเดินเนี่ยครับเฮ้ย อือหือ เนี่ย <laughs> ยิงชิวจัด เฮ้ยมาชิวละ เฮ้ย เฮ้ยเอาดีๆ โอ้โห โดนยิงหัวแตกเลยครับ เล่นมายังไม่ได้พ่นเลย
Double kill. Triple kill. Chain killer. Chain killer.
เฉียนเคียวเลย อยากจะเหลาสักที เฮ้ยโหเนี่ยจัด โอ้ไม่กล้าโผล่แล้วก็ดู โผล่ไปผมโดน2 รุม 1แน่นอน
Chain killer. Chain killer.
เฮ้ย ทีนี้นี่ไม่โดน สวย โอเค นะครับกับปืน XM 2010 นะครับอย่างที่คนดูได้เห็นกันไปเนาะกับการเล่น ของผมนะครับบางทีก็อาจจะยิงขัดใจคนดูไปหน่อยนะเพราะว่าผมไม่ได้เล่นสไนตัวนี้นานมากนะครับแล้วเราก็จะไปรอดูกันนะครับว่าในเซิร์ฟเวอร์ไทยเดี๋ยวจะมีคนเล่นมากน้อยแค่ไหนแต่ผมคิดว่าคนน่าจะเล่นกัน มีอยู่พอสมควรแหละนะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.